ว้าย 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 ว้าย
ยิ้มหวานหลาย
ตื่นใหม่
ผู้บ่าวละลายแล้ว ฮะ ใจ๋ผู้บ่าวละลายแล้ว โอ้ย ไป ลงไป
เดี๋ยวแม่ไปเยียะงานแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิป โอ้ย เสียทรงหมด
อยากจุ๊บนะเนาะ อยากจุ๊บคนน้อยจ้ะเนาะ มาจุ๊บหน่อยเร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาให้จุ๊บหน่อยเร็ว
มาแม่จ้วย
เอาเร็ว ให้จุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเร็ว
ไปแล้ว
ป้อขอจุ๊บหน่อย เอาเร็ว ไป ขอจุ๊บหน่อย
มันก๋ำขวดมาเล่นเต็มห้องไอ้
ขอจุ๊บหน่อยค่ะ
ไป ออกไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไหนจุ๊บปล่อยเลย จุ๊บปล่อยเลย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บาย
บาย จุ๊บส่งด้วย จุ๊บ จุ๊บ
ไป เจ้า เอ๋
สวัสดีค่ะ ว้าย <laughs> สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปู่ย่าทุกคนค่ะ เจ้า ไอจีหาหมอแล้วเจ้า หมอขอหมอนอน หมอหื้อนอนอยู่ค่ะ ไอจีกิ๋นข้าวเก่งอยู่เจ้า แต่จะขอหมอนอน <laughs> กิ๋นข้าวเชื่องเลยเจ้า แต่ว่าบางเวลาตี้ไข้ขึ้นบ่ได้เนาะ ร่าเริงเจ้า ตะกี้ก็ไปจ๊ะเอ๋แมวมาเจ้า ไป รออยู่นี่ไป ไอจี มีแต่ละอ่อนน้อยไห้ แต่ไอจีบ่ไห้เลยเจ้า นี่ไอจีเหมียว เหมียว โอ้โห เหมียวลูก เหมียวน่ะ ฮะ นี่ก็มีลูก นะ เหมียว หันกับเหมียว
อร่อยก่อเจ้า ไอจีกิ๋นหยัง กิ๋นไข่ต้ม กิ๋นกล้วย กิ๋นไข่เครื่องไปอีกแก่นนึ่งละ
เสีย
แม่ม แม่ม บ่เอา มื้อข้าวนี่เดี๋ยวมันเป๋นยาลูก
เจ้า เออ เปิ้นลืมบอกจอน
เอาหยัง
ว่าอุ่นข้าว เอาก่อ
เดี๋ยวรอข้าวต้มนี่ก็ได้
ป๊าดลูก มันบ่ใจ้ลายแล้วลูก แม่ว่า โอ้ มาเจ็ดละ มาเจ็ดละ
ดู
โอ้ มันบ่ใจ้ละ แม่ว่านี่ โอ้
แม่ม บ่กิ๋นแล้วล่ะ บ่กิ๋นแล้ว บ่กิ๋นแล้ว ปอกิ๋นนะ ปอกิ๋นก่อนเด้อ สิ่งกิ๋นก่อน พอแล้ว
คุณหมอนี่คือใคร
นี่
เขากิ๋นดีๆ ลูก
มา มา มาดีๆ นี่บ่กิ๋นแล้ว
ปอแล้วลูก ไป มากิ๋นละ
เนาะ
หาแม่ หาแม่ สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าววันนี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีไข้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าโดนไปแล้ว ตาเอ๋ คุณหมอมาหาไอจีแล้วจ้า
ไป
บ๊ายบายหมอ ตกนะ ผ่อกะ ไอจี ผ่อกะ ผ่อกะ นั่ง นั่งลง นั่งลงก่อนลูก ลูกจ๋า นั่งลงลูก โอเคนะ เล่าต่อ <laughs> ตึกไหนอะ หมอมาแล้วจ้า เสร็จแล้ว
บาย
เจ้า
บาย
คุณหมอว่า ถ้าบ่มีไข้พรุ่งนี้ก็ได้ออกละ
บาย
ส่วนอันตี้มือตรงนี้ ขอเปิ้นแกะออกแล้วเปิ้นบ่หื้อแกะเจ้า เปิ้นบอกว่า แหะ ลูกอะ นะ เอากะ ตาเอ๋ เอ๋ หมุน หมุน หมุน
น้อยใจ๋บ่ได้ไป
เออ เดี๋ยวสิพาไปมาเลดอกเด้อ เข้าใจบ่
ไปครับ
เออ เออ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวมาเลดอกเนาะ เดี๋ยวสินำก้นไปก็ได้ดอกเนาะลูกเนาะ เนาะ ใหญ่ก่อนเนาะลูกเนาะ บ่ต้องน้อยใจ๋ดอกเนาะ เนาะ หายดีเด้อลูกเด้อ
มันหายเด้อ
เด้อ หายไข้แล้วมื้ออื่นน่ะ หอมแก้มก่อน เก่ง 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 ตบมือ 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 หายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณปู่ก่อน
มัดแขนให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตบมือ ตบมือ ตบมือ
หายแล้ว ตบมือ ตบมือ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือขึ้นมา
ขอบคุณค่านำลูก ขอบคุณค่านำ
ขอบคุณค่าก่อน
จะเอาอะหยังมาฮู้นี่
เอาหยัง
ขอบคุณค่าปูน ขอบคุณค่าก่อน ตุ๊จ่าปูน
จ้า เอาขนมกั๋น
น้อย
เจ๊ ไปจุ๊บ เฮ้ย ไปจุ๊บ เฮ้ย ไปจุ๊บ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
สวัสดีเจ้า ไป ขึ้นไปเลย ขึ้นเตี้ยก็ไปแอ่วต่อ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแอ่วแล้ว บ๊ายบาย
บาย
จับไว้ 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 โอเค
ไปยืนก่อนนะ แล้ว ไอ้จี้กิ๋นหยังเจ้า
ข้าวเหนียวกับหมูทอด
ไอ้จี้กิ๋น
บังเอิญขนาดก๋วยเตี๋ยวบ่ทอด หมูกิ๋นก๋วยเตี๋ยว
กิ๋นข้าวก็ข้าวต้มมันน้ำแก้วเสี้ยงไปแล้วถ้วยนึ่ง แล้วไอ้จี้ก็มานั่งกิ๋นข้าวกับแม่แหม กิ๋นหมูทอด เพราะเปิ้นขี้โลภดอก
อ้ำเลย อ้ำเลย
กำ อ้ำเลย นะ บ่ บ่ ฮักฮะ
เดี๋ยวปอบ
กับข้าวเหนียว
นี่
เนาะ โด โด
มือไม่อยู่แหละ
เอาข้าวใส่ตวย
เอากำนี่
บ่ใค่กิ๋นข้าวกั๋นนะ
มันอิ่มข้าวกั๋น
เอาข้าวใส่ เอาข้าวใส่หน่อยลูก กิ๋นกับหมูน่ะ เคี้ยวหื้อแหลกๆ นะลูก เคี่ยวละเอียดละเอียด เคี่ยวแต๊ๆ ตะกี้น่ะ กำใหญ่ๆ แทนตัวหัวนิ้วโป้นี่ ยัดใส่ปากคนเดียวน่ะ แม่ขอกินหน่อย
บ่คายพร้อม
เคี่ยว เคี่ยว หีบเคี่ยวกลืนเลย อ๋อ แม่ใส่ข้าว ใส่ข้าวด้วยกะ หนูออกอะ อ้าปาก อันนี้หน่อยหนึ่งเหรอ หน่อยหนึ่ง
ตำมะโอ เหมาะขนาด
อยากกินยำตะลิงปิง
ไปโละตะลิงปิงบ่มี แลงนี่ ไปได้มะโอมา ขาว ขาว ขาวแตงกวา ขาวใหญ่กะ ขาวยังบ่ฮู้
ขาวแตงกวา ป๊าดโอ้
นี่ยัง
กินเยอะนะเด้อ
นะ ลากมาหาตั๋วเก่าติ๊กๆ อร่อยกะเจ้า
อันนี้มันจะยายน้องแหละ เป็นแม่ตู้นี่ ตู้อมนี่ มักกินทอดนี่ ฮะ
กินกับข้าว
หั่น ซีกเอา ซีกเอาน่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวก่อน กำมันจักมาก เออ กำใหญ่ล้ำ
อ้าว เอากำป้อนคนเดียว กำเตยคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้กินไปติน ไปละ นั่งตักมา มา หันหลังมา